เดี๋ยวพี่เคสเสร็จจะไปซักผ้าโฟม โฟมเดี๋ยวพี่ต้องไปซักผ้า โฟมเดี๋ยวพี่ต้องไปซักผ้า
ผมก็ต้องไปทำกับข้าว
ไอ้เจมส์อยู่ไหนขอสักดอกหนึ่งมาขอสักรอบหนึ่งมา
เจนเจนยังไม่รู้เลยอะว่า
มันอยู่ไหน มันอยู่ไหนไปปลูกมันมาดิ
ว่าไลฟ์อะ
โฟมขอร้องอยากอยากคุยกับมัน มันยิงจุดโทษไม่เข้าแกเห็นไหม
อยากอยากรู้ว่ามันอยู่ไหน อยากรู้ปะ
อยากรู้มันอยู่บนเตียงเล่นกับหมาตัดหญ้า <laughs> อุ้ยอะไร TikTok โฟม แปลว่า มารีวิวจุดโทษหน่อย
เดินมาแล้วขนมเขาเดินมาแล้ว
เอ่อ มันทำอะไรอ่ะโฟมมันไปทำอะไรอ่ะพาหมาวิ่งเล่นเหรอหรือว่าไปตัดหญ้า
ไม่ไปสั่งงานให้วัดค่าดินมั้ง
อ๋อโอ้โห เร็วๆสักทีสักทีเดี๋ยวจะไปซักผ้า
ให้พี่
มาเร็ว มาเร็ว อ่ะเตรียมส่งของ เจมส์เจมส์
สภาพแต่ละคน
นี่เพิ่งตื่นเหมือนกัน เออ เธอไม่เข้าร้านเหรอวันนี้เข้าร้านปะ
ไม่เข้าแค่ส่งขนมเพราะว่าวันนี้ <laughs> วันนี้มีถ่ายรีวิว
ถ่ายรีวิวอะไร ถ่ายรีวิว
ไม่บอก
เฮ้ยไอ้เรื่อง TikTok ส่งรีวิวมาให้ผมหน่อยผมอยากถ่าย
พี่เกณฑ์รับงานนะทุกคนไปช่วยแบบกระจายข่าว
รับงานรับเป็นบางงานนะ
พี่เกณฑ์รับงานเอ็นทุกคน
เป็นบางงานนะที่รับอะ
พี่เกณฑ์เป็นคนดูพี่เกณฑ์เยอะของโฟมแบบ ไม่เยอะแล้วตอนเนี้ย
เยอะเหรอ
เท่าไหร่เท่าไหร่
ขอบคุณมากสำหรับสองพันแปดพี่ไลฟ์มานานแล้วเหมือนกันนะ
สองโฟมแค่พันกว่า
พี่นั่งบ่นมานานแล้วเหมือนกันนะไม่นั่งบ่นวันนี้
แล้วคุณจะพีเครอดยังไงอ่ะ
พี่มานั่งขอบคุณแฟนคลับเฉยๆวันเนี้ย
เออจริง แต่เมื่อวานบอลสนุกมากนะ
ใช่ปะ ใช่ไหม
ใช่แบบเล่นกันแบบจริงจังมากอ่ะ
คือแบบไม่ยอม เออไม่ยอมไม่ยอมอ่ะ แต่ตั้งใจอะตั้งใจคุยกันไว้ก่อนก่อนเล่นแล้วว่าแบบ จริงจังนะแต่ว่าไม่ไม่ไม่เกรี้ยวกราดไม่ aggressive เออแต่จริงจังนะ
แต่สนุกดูข้างสนามยังสนุกเลย
ใช่ไหมแล้วแบบ
อืม
เออทุกคนแบบตั้งใจอ่ะ อีเจมไปเช็คหน้าแน่เลย
ไม่มันไปเอาอะไรไม่รู้ ไม่คุณเจมส์อ่ะ คุณเจมส์อะ
โฟมมาเนี่ยคนดูเพิ่มเลยโฟมเธอมาคนดูเพิ่มขึ้นเลย
แต่ของหนูไม่เพิ่มอ่ะ
เพิ่มเท่าไหร่ของเธอ
พันสอง
สามพันสี่
ชี้พี่เกดไอเรา TikTok
แล้ว TikTok
ไปไหนอ่ะ อ๋อมาแล้วมาแล้ว น่าจะเข้าทางหลังบ้าน
อ่ะ มาเจมส์รีวิวหน่อยเร็วเดี๋ยวต้องไปซักผ้า
ว้าพี่เกดมีคนดูตั้งสามพันกว่าแม่มีพันกว่า
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อมามันก็เพิ่ม
เพื่ออะไรเนี่ยไลฟ์ตอนเช้าเหรอ
เออเพิ่งตื่น
เข้าไปเจอพี่เกดพอดี
ไม่ไม่อยากมาแบบขอบคุณแฟนคลับเมื่อวานไงที่มาดูอ่ะ
ขอบคุณด้วยได้ไหม
ได้ได้
ขอบคุณนะครับทุกคนที่มาแต่ว่าคือพี่จะบูลลี่ผมปะ
เออ พี่ไม่บูลลี่พี่อยากถามความรู้สึกพี่เชื่อว่าแบบแฟนคลับน่าจะอยากรู้ถึงความรู้สึก
รู้สึกผมเหรอ
ถึงการ ในการซ้อมจุดโทษแต่พอยิงไม่มึง โทษ I love TikTok คุณ
คุณด้วยเหรออ๋อต้องสุภาพใช่ไหม TikTok
ไม่รู้อะ รู้มากคือกูแบบว่า ถ้ามึงยิงเข้านี่กูดีใจสัตว์เลยอุ๊ย
คุณคุณ ผมผม
love TikTok
ผมผม
เออนั่นแหละผมยังไงไหนอธิบายดิ พี่ว่าเจมอะซ้อมซ้อมก่อนซ้อมก่อนยิงถี่ไปหมายถึงว่าวันนั้นที่เราเล่นกันอะ เรา ระบมไป
เออแต่ว่าแต่ว่าขาแต่ว่าขาเจ็บขาเจ็บแต่ว่า
เขามันขาบวมด้วยพี่เกดหน้าแข้ง
ใช่ใช่เพราะวันนั้นอะไม่เพราะวันนั้นอะเตะเยอะ
เตะเยอะเตะเยอะ
วันนั้นอะมันเตะยับเลยเขาหลังอะต้องก่อนหน้านั้นสักหน่อยแบบสักสองครั้งเว้ยเจมแบบสักสองครั้งอะไรอย่างเงี้ย แล้ววันนั้นอะไอ้เจมแม่งเตะโคตรเยอะเลยแล้วพี่แบบ
แล้วเตะแล้วเตะถูกเปล่า
เตะถูกวันนั้นคือมันยิงดีมาก
ไม่แต่ว่ามันแต่ว่ามันแต่ว่าวันจริงอ่ะคือตื่นเต้นนิดนึงแล้วแล้วแล้วตอนที่แล้วตอนที่ออกเท้าอ่ะรู้เลยว่าคือไม่ได้มีสติว่ามันจะอยู่ตำแหน่งไหนแล้วมันไปแล้วไปเลย มันปึ๊ดเลย
ได้เล็งไหมว่าจะไปทางนั้นแบบที่เราคุยกัน
จริงๆเล็ง คือจริงๆเล็งแต่ว่าไอ้ตอนที่ตอนที่เท้าสัมผัสบอลน่ะคือมันมันเหวอไปแล้วมันมันก็เลยไม่มีทิศทาง
เล็งปะ
คนไม่ส่งของขวัญให้พี่เกดตลอดเลยอะ
เก่งสนามซ้อมอ่ะขอบคุณครับเก่งสนามซ้อม
แล้วแล้วมีโอกาสเดียวนะไม่เป็นไรอดทนรออีกปีหนึ่งโอ้ยไอเจมส์นั้นในเกมมันมีโอกาสลูกหนึ่งอ่ะ
พี่เกดมีโอกาสหลายลูกมากผมเห็นอะ
รีบรีบรีบ
ลูกนั้นนะโอ้โหต่อบอลกันดีมากเจมส์
รู้สึกว่ามีมีคนส่งให้พ่อตลอดเลยเวลาพ่อลงอะ
เพราะพี่บอกแล้วว่าถ้าเกิดว่าเจมส์กับโอ้อะ
อืมอืม
เล่นกองหน้าด้วยกันอ่ะปั้น
แล้ว
กัปตันกัปตันเขาปั้นคือ
แล้วยังไง
นี่เขาเขาลงไปมาบอกเลยนะบอกว่ามีมีกัฟใช่ไหมมี
ครับบอยทีเอส
คุณกัฟธนาวุฒิมีมีใครคนวะ
บอย
เออพี่บอยแล้วก็พี่เกสบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราสามคนเนี่ยปั้นเลยนะปั้นให้เนี่ยให้โอ้กับเจมส์
อ๋อ
เพราะว่าเพราะเพราะมันจะลงแค่ประมาณสิบห้านาทีแรกบอกว่าปั้นเลยนะปั้นให้มันเลย
โอ้เห็นแบบเหมือนยังแบบเหมือนบอลมาแต่ไม่กล้าแตะบอลอะ
ตั้งใจปั้นมาก โอเคนะเจมส์โอเคนะอดทนอีกหนึ่งปีอ่ะ
อดทนปะงั้นเดี๋ยวต้องไปซ้อมจากวันนี้เลย
เออ โอเค มาพี่เค
พี่เกดเขาบอกไม่มีคนดู
เอ้ยมี
เขาไปดูของพี่เกดหมดเขาบอกพี่เกดไม่ให้ออกมา
จริงเหรอขอดูหน่อยสิพี่เกต
พี่เกสามพันกว่าปะ
เฮ้ย
ไม่สองพัน
ผมผมผมมีคลิปนี้ด้วยกำลังว่าจะไปลง นี่เป็นการซ้อมติวเข้มของเรา
ไหน เอ้ย
แล้วก็แล้วก็มีสุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย
ดีดีดี
สุดท้ายคือไองานบอลเมื่อวาน
ยิงออก
ใช่แต่พ่อยิงเลยขอบไปเยอะเลยนะ
เขารู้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  เดี๋ยวลงดีกว่าลงเดี๋ยวลงลงเดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวผมลง TikTok นะทุกคนเดี๋ยวทุกคนไปดูกันนะ
I love TikTok
เดี๋ยวทุกคนไปดูกันนะเดี๋ยวผมไปลง
มา เดี๋ยวจะไปซักผ้าแล้วอ่ะ
เอ้ยขอเรียกคนแป๊บหนึ่งดิ
โอเคโอเค
ไปซักผ้าเลยไปซักผ้าเลยตอนนี้ ฝนตกนะพี่วันนี้
วันนี้ฝนตกนะ
ครึ้มเลย
ไม่เป็นไร อบ
ใครช่วยแชร์ของโฟมให้หน่อยสิโฟม
ไปแชร์
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน
แชร์ไปแชร์ไปใช่ป่ะโฟมเขาพูดแบบนี้ป่ะแชร์ไป
ใช่แชร์ไปเอ่อกดไลค์กดแชร์เคาะจอเคาะใจให้หน่อยนะคะ นี่
แม่นุ่ม
เพื่อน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  เอ่อเอ่อเพื่อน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 ที่คิดคิดแคปชั่นวิดีโอหน่อย
เพื่อนเพื่อนวะ เพื่อนเพื่อนวะ เพื่อน
เพื่อนเพื่อนคิดแคปชั่นวิดีโอนี้หน่อย
ไอ้เจมส์ทำกาแฟให้หน่อยดิอยากกินกาแฟ
มาดีเลยเอาป่ะ เนี่ยเปิดเปิดเครื่องอยู่
พี่เกสถ้าไปตั้งแต่แรกป่านนี้ผ้าแห้งแล้วอุ้ย ใช่พี่พูดจะไปซักผ้าตั้งแต่แบบประมาณแบบครึ่งชั่วโมงที่แล้วอ่ะ นี่พี่ไลฟ์มากี่นาทีแล้วอ่ะ
นี่แหละ
เฮ้ยทุกคนครับผมขอโทษผมไลฟ์มากี่นาทีแล้ว
แล้วทำไมวันนี้ไลฟ์ไลฟ์เร็วอ่ะ
ผมดูทุก พี่ตื่นมาแล้วพี่รู้สึกว่าแบบ พูดเลยดีกว่าเดี๋ยวขี้เกียจ
พี่แกชวนวันนั้นเห็นพี่บอยก็ไลฟ์ ที่พี่เก
ใช่ใช่
เข้าต่อ
วันนั้นเว้ยพี่อธิบายให้บอยกับอาเล็กฟัง ในเรื่องของการไลฟ์ไอ้บอยก็เลยไอ้บอยก็เลยแบบไหนมาลองเลยลองเลยลองเลยแล้วสงสัยวันนั้นน่ะ
แล้วเป็นไง
มันไลฟ์แบบกระโชกโฮกฮากไปแล้วแบบเดี๋ยวผมถอดเสื้อเดี๋ยวผมถอดเสื้อเดี๋ยวอะไรเงี้ยรู้ป่ะสุดท้ายโดนแบน ไอ้แล้ว TikTok
มือใหม่มือใหม่ก็โดนแบนอย่างเงี้ยแหละ
โดนแบนแต่ว่าแต่ว่าเป็นทางของมันเลยมันพูดไม่หยุดเลย
ใช่โฟมเห็นโฟมเข้าไปตอนแบบสุดท้ายแล้วอะก็คือมีคนดูตั้งหกพัน
มันพูดไม่หยุดเลย แล้วคือตอนนั้นเอียเล็กก็อยู่ไง
พี่เล็กเหรอ
พี่บอย
กำลังกินกินปิ้งย่างอยู่
เอาด้วยเหรอ
เออ
บอกว่าบอยเดี๋ยวเดี๋ยวมันโดนแบนไปอาทิตย์หนึ่งมั้ง
อาทิตย์หนึ่ง
นานเหมือนกันนะ
เข้าใส่อีโมจิรูปไม้
เอ้ยแต่ว่าถ้าเกิดว่าโดนแบนอ่ะผมอยากรู้ว่าแบบมันเข้ามาส่องได้ปะ
อันนี้ต้องถามเพื่อนๆเลยว่ะผมไม่แน่ใจ
เพื่อนๆถ้าโดนแบนแล้วเข้ามาดูได้ปะสงสารพี่บอย ไม่ต้องไปสงสารมัน
มันลงไง อ้าวมันหายไปแล้ว
ได้ค่ะอ๋อพี่เก๊ก็เมาส์ฉ่ำกันเปล่านะพูดถึงเฉยๆถ้าเมา
พี่เกชอบการแสดงของใครเมื่อวานที่สุดได้ดูเปล่า
พูดไม่ได้ดิเดี๋ยวเขาหาว่าดูแต่เด็กผู้หญิง
นั่นแหละที่อยากให้พูด
ชอบชอบคนที่ร้องเพลงอยู่ในครอบครัวเอ้ยเดี๋ยวโดนแบน
นี่ไง
ไม่ใช่ไม่ใช่คือผมรู้ว่าพี่ไม่ได้โฟกัสที่ผม
กูเชียร์มึง
มันมันไม่ได้
มีไปเชียร์ไอ้บอยไปดูข้างหน้าอยู่เลย
ไม่โฟมเห็นตอนเจมส์ร้องเพลงพี่เกตเดินไปข้างสนามน่าจะไปสัมภาษณ์ต่อ
แต่ได้ยินเพลงอยู่นะ
ไม่ได้ เออ
พี่พี่ไม่ได้โฟกัสผมอยู่แล้ว
โฟกัส ที่รู้เพลงนี้ขึ้นอ๋อไอ้เจมส์นี่ แล้วก็ใครอีกวะ ไม่ได้ดูใครเลยอะ
นอกจาก มีปะ
น้องๆ <laughs> อะไรอะ
เดี๋ยวแท็กเกตไรเดอร์มา เอ้ย
อะไรเจมส์
แล้วเกตอ๋อเกตไรเดอร์โอเค
พี่เกตตอนนี้คือพี่เกตก็เป็นแบบพี่ใหญ่สุดในสนามแล้วนะ
พี่โป๊ปจ้ะ
อ่ะทีมสีแดงก็พี่เกตอะ
พี่บอย
บอยจ้ะ
ไม่ลงแล้วลงแล้วผมแท็กพี่ไปแล้วตลกมากเลยเนี่ยแม่งอุตส่าห์ซ้อมอย่างดีพอตัดภาพมา
ลงในไหน ใน TikTok เหรอ
วืด
ถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่คนที่แบบว่าอาวุโสสุดก็จะเป็นพี่จอนนี่อะไรอย่างงี้ปะ
ใช่
แต่ตอนนี้เป็นใคร
เมื่อก่อน เมื่อก่อนถ้าคนลงเตะเลยเป็นพี่ป๋อแล้วก็พี่ออฟพงษ์พัฒน์ไงที่ลงมาเตะ
ออฟ พี่ออฟพงษ์พัฒน์น่ะเล่น
เออว่าใช่
พี่ออฟเล่นเต็มเวลาเลยตอนนั้นน่ะ
ใช่แต่ตอนเนี้ย
เกมไม่นอนแล้วก็ไม่เต็มเวลา
ไม่ละ อ๋อพี่แจ๊บพี่แจ๊บพี่แจ๊บ
โอ้
แต่เมื่อแต่เมื่อวานผมดูข้างสนามพี่แจ๊บแม่งครบทุ่นทุนอ่ะ
จะมา
พี่พี่แจ๊บแม่งวิ่งจากหลังมาสองสามรอบผมเห็นแบบแบบ
วิ่งขึ้นมายิงอ่ะ
เออวิ่งแบบแล้วก็แบบมามาแบบมาทำบอลให้อ่ะไปขวาโอ้โหแบบแบ็คขวาผมเห็นแบบเดินหอบอ่ะ
ใช่
แล้วสามสี่รอบติดติดกันนะพี่แบบโหแบบเดินไปหาพี่แจ๊บพี่แจ๊บฟิตมากเลยนะครับ
แล้วพ่อเตะบอลอันนี้แล้วพ่ออยากเตะบอลอีกไหม อยากไปเตะบอลกับพี่ๆไหม
อยากไปอยากไปอยากไป
เอ้ยอยากไปจริงเหรอเจมส์จิ
ต้องแต่ว่าต้องซ้อมแต่จริงๆอยากเตะบอลให้เป็น
อยากอะไรนะ
แต่ อุ้ยน่ารักว่ะ
ขอบคุณสำหรับโบเอ้ยผมรู้สึกว่าของขวัญผมมันน้อยลงนะ
ของขวัญพี่น่ารัก พี่เกดผมยังไม่มีบนหัวสักอันเลย ไม่แต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเอาเจมไปไปเล่นไปเตะกับพี่เกดอะมันก็ตัวถ่วงนะ
ไม่ไม่ไม่มาเหอะเพราะพี่ซ้อมกันสนุกสนุก
ไม่หนุกหรอกอันนี้มันจริงจัง
ไม่จริงจังตอนซ้อมคือถ้าเล่นสนุกแล้วทุกคนจะรู้แต่ว่าจริงจังเฉพาะเฉพาะกับทีมที่แบบว่าเขาเล่นด้วยแล้วเขาจริงจังด้วยเราก็จะจริงจังด้วย
จริง แล้วไปเล่นนี่คือกี่โมงนะ
สองทุ่ม
กลับบ้านกี่โมง
ตีหนึ่ง
ตีหนึ่งตีสองอะ
ไม่ต้องไป
มันมันเตะอะไรกันมาแต่แล้วพี่
<laughs> เราเล่นเราเล่นเตะบอลเสร็จแล้วไปกินข้าวต้มต่อ
ที่เตะกันตั้งแต่สี่ห้าชั่วโมงอ่ะ
อุ้ยได้ของขวัญแล้วขอบคุณนะคะ
เตะบอลบ้าอะไรกับบ้านตีสองไม่ใช่ละไอ้พวกใครนะที่ไปเตะบอลนะแล้วกลับบ้านตีสองนะ เช็คดี
ไอ้หลุยไอ้หลุย
หลุย หลุยพี่หลุย
หลุยแฟนเนี้ยทุกคนไปเตะบอลตั้งแต่สองทุ่มกลับบ้านตีสอง
เช็คดี
เฮ้ยแต่ว่าแต่ว่าคือเรา discredit เขาไม่ได้เพราะว่าคือเขาอะสมัยก่อนเขาจะเป็นทีมชาติไทยนะ
เฮ้ยเขานักเตะนะพี่หลุยเล่นบอลเก่งมากนะพี่หลุยอะ
คือพี่หลุยส์ตอนแรกอาจจะเป็นทีมชาติไทยแต่ว่าคือเพื่อนๆเขาอะ
ใช่ใช่ ตอง
ทีมชาติหมดเลยอะเออ
อ๋อ
ก็อยู่ในแก๊งนั้นมาก่อน
คือคือสมัยก่อนอะคือเขาซ้อมด้วยกันแล้วเขาจะไปทีมชาติแต่ว่าพี่หลุยส์มันไปไม่ได้
เออ
มันก็เลยไปอังกฤษ
พี่หลุยมันเก่งเล่นบอลดีเล่นบอลดี
อังกฤษแล้วก็เลยเป็น God of London
ใช่เขาก็เลยไปดีทางนั้นไงแต่
อ๋อก็น่าจะเป็นทางเขานะ
แต่ผมรู้พี่อิจฉาทางนั้นอะทางเขาแบบเขาดีทางนั้นเลย
ทางร้านอาหาร
ทางร้านอาหารทำร้านอาหารอะไรเงี้ย
ชอบการทำร้านอาหารที่อังกฤษ
ใช่
พบปะผู้คน
พบปะไม่พบปะมันอาจจะเหนื่อยไปหน่อยแต่ว่าโอเค
เฮ้ยเดี๋ยวเราจะมีทริปด้วยกันนะทุกคนโฟมกับพี่เกตจะมีทริปด้วยกันด้วยนะ
เออใช่เดี๋ยวจะมีทริปด้วยกัน
เอ๊ะจองตั๋วแล้วนะ
ดีๆส่งตั๋วมาให้ด้วย สรุปพ่อไม่ได้สัมภาษณ์ซักซักเดี๋ยวซักมาโพมมา สักทีไป
เท่าไหร่เท่าไหร่พี่เกตมีคนดูเท่าไหร่
สามพันแปด
เดี๋ยวว่าส่งให้แม่เอง
พ่อพ่อต้องเอาหน้าพ่อมาไม่งั้นมันลดลง
พ่อพ่อมานั่งมาพ่อมาเร็ว
แม่ แม่แม่เขามาดูพ่อทำกาแฟดีไหม
กูจะไปซักผ้าแล้วนี่พ่อกับแม่กูออกจากบ้านแล้วเนี่ย
เขาจะให้พีเค
แม่เดี๋ยวทำกาแฟให้ดู
แม่ พ่อ
เอาแม่มาเหรอ
เออแม่แม่เจ๊
ครับ
เออเรียกแม่มา
อ่าเจ๊
เจ๊กุ้ง
น่าจะไปละน่าจะออกไปทำธุระละ น่าจะเห็นลูกพูดมากอยู่ไม่อยากกวนสงสัยไปทำธุระแล้วเดี๋ยวกลับมากินข้าวด้วยกัน มาสิครับมา มาสิ เพราะ
พี่เกสามพันแปดพ่อ
ตอนนี้นะครับเคาะจอเคาะใจเราก็มีคะแนนนะครับแค่เรากดแบบว่าหัวใจ
เคาะมาเคาะมา
เนี้ยมีคะแนนเลย
เคาะมา
เพื่อของขวัญก็
เคาะมา
ของขวัญก็ได้นะครับ
อยากดูอะไรอยากดูอะไรเดี๋ยวหยิบให้ดูอยากดูอะไรเดี๋ยวหยิบให้ดู
พ่อดูสิคะแนนพี่เกดอ่ะ
อยากดูอะไร
เฮ้ย
อยากดูอะไรเฮ้ยสูสี
มาดูพ่อทำกาแฟไหมแม่ให้เขาดูพ่อทำกาแฟ
สูสี
อยากดูทำกาแฟไหมอยากดูกาแฟกดแล้วจอเข้าใจมา
อยากดูอะไรเดี๋ยวหยิบให้ดู อยากดูอะไรอยากดูผมยืนไหมอ่ะอยากดูผมยืนไหมก่อน อันนั้นก็ทำกาแฟอยากดูผมยืนไหม
ยืนทำไม
อยากดูไหม
ไม่ได้ใส่กางเกงเหรอ
ไม่ใส่กางเกงในเหรอ
อย่าอย่าไอ้เรื่อง TikTok ไอ้เรื่อง TikTok
I love TikTok I love TikTok ขอจอขอใจให้หน่อย
เคาะมาเคาะมาเคาะมาอยากดูเต้น เจมน้องมีคนอยากดูเต้นอ่ะ เอาไว้โชว์กล้ามด้วย เอาโชว์กาแฟให้หน่อยดิ
หมดแล้ว
เคาะจอแตกแล้วเขาบอก
โอ้ย
อยากดูพี่เกตถอดเสื้ออย่า
เดี๋ยวโดนแบนใจเย็น
เดี๋ยวโดนแบน
เดี๋ยวโดนแบน ไม่งั้นผมถอดไปแล้วเออไอ้เรื่อง TikTok
โอ้ยคุณเชอรี่ไม่อยู่เลยอ่ะช่วงเนี้ย
คือถ้าเกิดว่าใครใครส่งของขวัญให้เดี๋ยวเราจะส่งส่งกาแฟไปที่บ้าน
เอา ส่งกาแฟมาดิ ส่งกาแฟมาดิ
ไม่ไม่ไม่เล่นเลยอ่ะช่วงเนี้ยไม่มีปลาวาฬเลยอ่ะ
เออ
เดี๋ยวเราส่งกาแฟไปที่บ้านนะครับ
เออใช่ไม่เห็นประวานเลยช่วงนี้พี่เกตโชว์กล้ามหน่อย เฮ้ยช่วงนี้
หรือตอนเช้าๆไม่ค่อยมีปลาวาฬ
ตอนเช้าๆไม่ค่อยมีกล้ามอ่ะ
อุ๊ย อ๋อไม่ใช่ประวาน
โอ้ผมได้อะไรมา
วันตัวเล็กวันตัวเล็กคุณเก
ผมได้อะไรมา
เป็นประวานตัวเล็กเป็นประวานตัวเล็ก
ขึ้นยังขึ้นยัง
ทุกคนงั้นเราไม่ขอประวานเราขอปลาหางนก
ขึ้นยัง
น้ำ
ยูงก็ได้
เย้ขอบคุณครับชื่ออะไรแม่เมื่อกี้นะขอบคุณเขาด้วย
ก็ไม่เห็นชื่ออ่ะ
พี่เกสแจกทองก็พอพี่เก
เฮ้ยมัน
เจมหรือเปล่าเจมหรือเปล่า
สขอ พี่เกสยืนค่ะ
เจมเจมเอามาอีกเจม
พี่เจมาเหรอ
เอ็ม วี พี อยู่
พี่เกสจะยืนแล้วนะพี่เกส
พ่อ
ขอบคุณครับพี่เจม
ผมใส่กางเกงทุกคนผมไม่ได้อันนี้แต่เดี๋ยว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  TikTok แบนผม I love TikTok นะ
I love TikTok เหมือนกันเซมเอาอีกเดี๋ยวไปเก็บเงินที่ฟิว
เออ พี่เกสชนะไปซักผ้าไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ไป เดี๋ยวไม่ได้ไปซักสิงโตต้องมาสิงโตต้องมาหมวกก็มาหนึ่งอัน
มีอะไรอีกมีอะไรอีกคุณใบเฟิร์นคุณใบเฟิร์นเจ้าเก่า
ขอบคุณมาก คุณบุษลาสเปซ เอฟ เอฟ ขอบคุณมากคุณหมิวคุณนกกี้คุณผักบุ้งไอรินมา
เอาอีก
มาเคาะมาเคาะมา
แม่แม่มันเก็บ
คุณสองดูยังไงอ่ะ
เนี่ยมันจะขึ้น
ตาแปด
ในนาทีที่แบบ
โอ้ my god แก้วกาแฟขอบคุณแก้วกาแฟและแว่นตา
พี่เคนเนี่ยพูดเก่งเหมือนกัน เฮ้ยทำไมเฮ้ยหัวใจขอบคุณนะคะคุณหัวใจ
โอ้เรา
ขอบพระคุณนะ
ฟ้า
ขอบคุณครับขอบคุณครับมาโอ้ยยังไม่หมดยังไม่หมดเวลายังไม่หมดเวลา
ครับ คุณเรียงอ่ะ
ยัง
คุณเรียง
ยังไม่หมดอ้าวแล้วเมื่อกี้
ไม่รู้ดูไม่เป็นอ่ะ
เดี๋ยวพอเราคูณเสร็จใช่ไหมฮะ
โอ้ยขอบคุณหมี
ถ้าเกิดว่าคูณเสร็จเราซัดเลยนะครับ
มัน คูณคืออะไร
ไม่บอกไม่บอก
คูณคืออะไร ผมคูณบ้างได้ปะ
ปังมาก
เฮ้ย นกก็มาคุณแนตตี้ขอบคุณนก
เอาอีกเอาอีก
นี่มา
เซมขอตัวใหญ่ๆขอตัวใหญ่ๆเซมขอตัวใหญ่
เขาบอกฟ้าฟ้าไม่กินอะไรไม่กินผักแน่เลยนกกี้มา
เฮ้ยทำไมอยู่ดีพี่เก็บแปดแปดพันอ่ะ
คิดถึง
ๆมีคนให้อะไรไม่รู้ว่า
รักคุณหัวใจ หัวใจรักคุณแก้วกาแฟ ชน
ช่วยชวนพี่ Happy birthday
thank you
ขอตัวใหญ่ๆหน่อย
birthday ครับ
หมีขอบคุณมาก
พ่อ
ขอขอหน่อยครับพี่
สายลุง คุณแม่น้องน้องไอซ์น้องไนซ์ จีจี้โอเค
ขอ พุ่งมาดูไลฟ์หน่อย
มา
เจ๊กุ้งไม่อยู่
แม่ไม่อยู่แม่กับพ่อออกไปธุระแล้วแล้วเดี๋ยวกลับมาไปซื้อ
พ่อโชว์กล้ามพ่อโชว์กล้ามโชว์กล้ามได้ไม่โดนแบน
ของ
จะเป็นแบรนด์ไหมเนี่ย
โฟกัสได้ไม่โดนนะผมมั้ง
เซมขอตัวใหญ่ๆหน่อย
แมวแมวเจมแมวมา <laughs> ขออะไรนะขอตัวใหญ่ๆเหรอ
ขอตัวใหญ่ๆหน่อย คุณบีเอขอบคุณนะคะคุณบีขอบคุณนะคะ
ขอบคุณ ขอบคุณหัวใจแบบนี้คุณนกกี้ขอบคุณครับ
โอ้ขอบคุณนะครับคุณยานิสา
อ๋ออีกหนึ่งนาทีอ่ะมันไม่เห็นมีคูณสอง
มันคุยไปแล้วแหละแม่ไม่เห็น
คุณเมื่อไหร่อ่ะ
ไม่รู้
คุณออยสวัสดีครับมงกุฎก็มา
อุ้ย ได้อะไรมา
คุณออยอ่ะเมื่อ
ใครอ่ะ
อะไรอ่ะ
กี้มงกุฎอ่ะผมเห็น คุณนกขอบคุณครับ
พี่เจมส์เหรอ
ยูชินขอบคุณมาก
พี่เซมอีกได้นะพี่เซมมีตังค์เยอะพี่เซมส่ง พี่เซม
เฮ้ยมันจะหมดเวลาแล้วนะสีมากตอนนี้
คุณนิ ออฟตี้
เหลือนิดเดียวตอนนี้เคาะรัวๆนะครับ
ใครรู้จักคุณเชอรี่ช่วยแชร์ให้คุณเชอรี่หน่อย
เขาลงมา คุณดิวขอบคุณมากครับ ปูมาเอ้ยเอาออกไปเอ้ย
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
เฮ้ยมีมีธง TikTok เป็นรูปหัวใจขึ้นมาไอ้เรื่อง TikTok
เฮ้ยทุกคนอีกพักนึง สามสิบวิ เราแซงได้
เซมไม่บอกฟิวกดส่งหัวใจมาทีนี้
โรกี้
เราแซงได้
ฟิวเอ้ยฟิวเฮ้ยเดี๋ยวก่อนคือ
ได้
บังคับน้องส่งเหรอใช่ป่ะโฟมแกบังคับ
ไป
แกบังคับน้องส่งเหรอ
เฮ้ยเรานำแล้ว
เฮ้ยทุกคนเรานำแล้ว
โอ้ยเขานำแล้วทุกคน
คุณเซมคุณเซมโอเซมนะฮะ
คุณเจมคุณเจมคุณเจมไม่บอก
สุดท้าย
เฮ้ยขอบขอบขอบคุณคุณเซมโอเซมนะฮะ
ฟิว อ้า
คุณสายลมพัดผ่านโอ้ยเขานำแล้วทุกคน
ย คุณเอ็นคุณเอ็น
คุณใครอ่ะคุณเอ็น
คุณเอสคุณน้องผม
คุณเอ็นไม่รู้เร็วแล้ว
คุณโมคุณ
แปดเจ็ดหกเฮ้ยเราชนะแน่นอนสู้เขาเขา
มามาคุณบีมมาเคาะเคาะไอ้นิ้วหัก
สามสอง
สู้เขาสู้เขาสู้ไอ้เฮ้ยพี่เกศ
โอ้โอ้มาสิงโตสิงโตมาสิงโตสิงโตคุณภาระของ
ไอ้
โอ้ขอบคุณครับ
อะไรอ่ะนาทีสุดท้ายอ่ะ
โอ้ย มีนกมีมีอันเนี้ยคุณเอรี่อะไรสักอย่างคุณเอรี่
เขามีคนมาปาดอ่ะ
เขามีคนมาปาดหน้าใครอ่ะ
ขอดูดิ คุณเอคุณเอรี่แอริน
คุณเอ เอรี่เอรี่เอริน
เฮ้ย
คุณเอรี่แอริน
เขาปาดหน้าว่ะ
เขาคืออะไรอ่ะอันเมื่อกี้สวย
ห้าหนึ่งนาทีสุดท้าย
เขาปาดหน้า
มากเลยอ่ะ
เอรี่
หนึ่งวิสุดท้ายเลย
ขอบคุณสองอันสิงโตและอันเมื่อกี้ที่เป็นเงินเงิน
เซมไปเรียกฟิลมาเดี๋ยวนี้นะ
ขอบคุณมาก โอ้ยแม่งเหนื่อยวะ
ใช้พลังงานปะ
เดี๋ยวจะไปซักผ้าแล้วนะ
แต่อันเนี้ยเป็นทางพี่บอยสุดๆเลยอ่ะ
ทายบอยมากเป็นทางไอบอยมาก
บอยกับใครบอยเป็ก
เดี๋ยวรอ บอยเป็กอะ เอออเล็กอเล็กก็กำลังเรียนรู้นะอเล็กก็กำลังเรียนรู้แต่ช่วงนี้อเล็กยังแบบเฮ้ยเหรอพี่ เฮ้ย
อ่ะยังยังยังอันนี้อยู่เขาเรียกติดติดแกรมอยู่
แล้วตอนที่บอยมันบอยมันพูดเยอะๆอะแล้วพี่ก็ไปอยู่ข้างๆมันใช่ป่ะอเล็กมันนั่งมองอย่างเงี้ยแบบ
ติดเกมเหรอ
เอาไง
สนใจนะสนใจแต่แต่ยังยังเขินๆยังเขินๆ Man of the Match เจมรีวิวอเล็ก Man of the Match หน่อย
เฮ้ยแต่เขาเมื่อวานเขาดีจริง
เฮ้ยเมื่อวานเขาตั้งใจ
เขาดีจริง
ว่าเขาฟิตนะแล้วเขาเขาฟิตขึ้นแล้วเขาก็แบบ
ขึ้น
เออแบบมีเลี้ยงมีแบบเออ
จับบอลได้อ่ะจับบอลได้เลี้ยงบอลได้ส่งบอลได้
แต่โฟมโฟมชอบโฟมชอบสมิธดับสมิธเก่งทุกปีเลย
อันนี้อันนี้
สมิธสมิธมันฟิตสมิธฟิตมาก
แต่เอาจริงนะที่พ่อชอบคนหนึ่งนะเอ่อไมเคิล
ไม่คือ
ไอ้ไมเคิลไมเคิลเล่นดีไมเคิลนี่คือเซนเตอร์ฮาฟเลย นักบอลเลย
ที่อยู่กองกองกองหลังทีมสีแดง
กองหลังกองหลัง
ที่
น้องน้องเป็นน้องเด็กใช่ไหม
น้องเด็กคือพี่เกเขาเอาเป็นตัวยืนเลยเพราะว่าเขาเขาเอามาคุมเอามาคุมท้าย
น้องเด็กน้องเด็ก คุณแดนแดนกลางแดนหลัง
คุมคุมแดนกลางหลัง
ใช่นั่นแหละ
แต่ว่า
สมิธเล่นได้เตะทุกทุกปีอ่ะ
แล้ว แล้วแล้วคือเห็นหลายหลายลูกมากที่จริงๆแล้วควรจะโดนแหละเพราะว่าคือกลาง
ติดติดเท้าติดขา
คือกลางกันหน้าห้อยห้อยแบบห้อยสูงมากอ่ะ
ใช่
แล้วแล้ว
แล้วเมื่อวานคือ
คนเดียว
แล้วหน้าทีมเราอ่ะแม่งไม่ลงแล้วนะกูเนี่ยวิ่งลงมาอยู่ข้างล่าง
ช่วงที่แบบว่าพวกผู้ชายที่รุ่นพ่อ
ขอบคุณดอกกุหลาบคุณจุจารุวันอะไรสักอย่าง
วิ่งช้า
ครับผม
เจมไม่เรียกฟิวมายัง
มัน
ก็บอกแข่งกันอีกแมตช์ค่ะอีกแมตช์แล้วเลิกนะ
อีกแมตช์แล้วเลิก
สุดท้ายนะ
สุดท้าย
มีอะไรปามาให้หมดนะจะไปซักผ้าแล้วจริงๆนี่ผ้าแห้งแล้วเนี่ย
เออจะไปทำกับข้าวละ
มา
เข้าแล้ว
เซมไปเรียกฟิวมาอยู่นี้
โอเคครับ
มาฟิลนอนอยู่โฟม
เราจะไม่ แม่ทำไมทำไมเขาวินคูณสองอ่ะ
ปล่อยน้องคูณสองเฮ้ยตอนนี้คูณสองเฮ้ย
เฮ้ยทำไมคูณสองอ่ะ
ไม่ใช่ คือเขาไม่คูณสองหมายถึงว่าเขาชนะสองครั้งทำไมเขาชนะสองครั้งเขาเล่นแม่นเลยเหรอครับตอนแรก
สอง ซักผ้า ได้เดี๋ยวไปซักผ้าแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวไปซักผ้าแล้ว
เพื่อนฉันเราอันนี้ครั้งที่สอง
จริงป่ะ
อยาก
จริง
อ๋อแสดงว่าก่อนหน้านี้เหรอ
อยากดูอะไรอยากดูอะไร
กินกินกันมา
อยากดูอะไรอยากดูอะไร
ขอร้องแหละ ขอร้องแหละทุกคน
ดูอะไร อยากดูอะไรอยากดูอะไรมีนี่มีมีมีให้ดู
อยากดูอะไรอ่ะ
อยากดูอะไรอยากดูหมาไหม
นี่ นี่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  นี่ดูดูของเล่นไปก่อน
ช่วยหน่อย
แป๊บนึงอยากดูอะไร
พี่ถึงช่วยแม่หน่อย
เอาวันใจมาวันใจมา
เอาเซมตกลำดับแล้วเซม
อยากดูอะไรอยากดูอะไรอยากดูอะไร
เอาหวานใจก็เอาตัวไหม เร็วชนะชนะเดี๋ยวกอดกันให้ดู
นี่เอา อ่ะโอ้โห แกเล่นมุกนี้เหรอ
เดี๋ยวกอดกันให้ดู
น่าเดี๋ยวก่อนกันให้ดู
วันใจช่วยช่วยหน่อยลูก
แล้วกูจะเล่นอะไรอ่ะอุ้ยขอโทษ
วันใจช่วยหน่อย
I love TikTok
กอดหุ่นยนต์มาพี่เกดอ่ะ
เอาดิ
วันใจ
เดี๋ยวคนก็แคปไปอีกหรอก
หวานใจช่วยหน่อยพี่ถึงช่วยหน่อย
แกกอดกันฉันกอดหุ่นอ่ะ
หวานใจ ขอคะแนนหน่อยนะคะ ขอคะแนนหน่อยนะคะหวานใจบอกขอคะแนนหน่อยนะคะ
อุ๊ยเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนแบนนะ
เราจะโดน I love TikTok ขอบคุณที่ส่งไมโครโฟนมาคุณนี้
เดี๋ยวโป๊ะ อุ้ยของพี่เกดน่ารักอ่ะอุ้ยพ่อพี่เกดนำหาเยอะอ่ะ
ขอบคุณคุณนี้เฮ้ยไมโครโฟนเมื่อกี้น่ารักมากคุณนี้ส่งมาอีกที ขอโทษเราเล่น
ทำไมของพี่เกดแบบว่าหัวใจเยอะมากเลยอ่ะ
คุณไอวาน ขอบคุณครับ
เฮ้ยมีคนส่งปีกให้ขอบพระคุณนะครับ
คุณลิซ่าขอบคุณมาก
ขอบคุณเบน
มีไม้คทามาจากคุณออย
ของพี่เกดได้ของขวัญเยอะอะพ่อ
เราสู้เขาดิ
คุณ
เราไปเอาอะไรมาดีอ่ะ
อ้อนอ้อน อ้อนเขาหน่อย
ไปเอาอะไรมาดี
อ้อนเขาหน่อย
โฟม
ขอบพระคุณมากๆนะครับ
เราไม่มีเอาอะไรอ่ะหาอยู่อ่ะ
เออตุนพอตุนพอไม่อยู่ทุกคนวันนี้ตุนพอไม่อยู่ตุนพอ
คุณพ่อไปไหน
ตุนพอไปอยู่ที่คลินิกเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่มาไง แล้วแม่แพ้ผมเลย
อ๋อ เฮ้ยใครใครหายไปไหนอ่ะใครหายไปเยอะอ่ะ
ตุนพอไม่อยู่ทุกคน
คน
แล้วข้างบนเนี้ยเป็นห้องแบบ ไม่ได้ไม่ได้ให้น้องขึ้นมาอยู่พื้นเป็นหญ้าเทียมด้วย
อยากทำเฟื่อน
ด้วยความที่แบบให้ดูอ่ะให้ดูพื้น ด้วยความรักฟุตบอลมากพื้นหญ้าเทียมห้องเนี้ย
ขอบคุณนะคะทุกคนแต่ว่าพี่เกดนำไปไกลจังเลย
ขอบคุณมากทุกคน
ใครใครหายไปเติมตังเปล่ากลับมาได้แล้วนะ
ฉันรู้ว่า
โอ้
เธอช่วงท้ายจะ
เขาบอกว่าเล่าเขาบอกว่าเล่าความลับแข่งกันโอเคถ้าเกิดว่าใครส่งของให้ผม
ใครใครส่งเดี๋ยวจะเล่า
เดี๋ยวผมจะเล่าความลับพี่เกดให้ฟัง
เรื่องพี่เกดให้ฟัง <laughs> เยอะเลย อ๋อเงียบเงียบ
อันนี้
อยากรู้เรื่องพี่เกดไหมหลายเรื่อง
อันนี้ชั่วมากไอ้เรื่อง TikTok
ชนะปุ๊บเล่าเลย
เล่าเลยไม่ต้องไปไหนขอบคุณนะคะพี่โบวี่
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเล่าเรื่องพี่เกดนี่คือประมาณสัก
โทรมา โทรมาให้ผม
ประมาณ
ย้ายดีกว่าอย่าย้ายอย่าย้ายเฮ้ยมีคนบอกว่ามีคนบอกว่าย้ายฝั่งแป๊บเต็มเลยเว้ย
อยากรู้เรื่องพี่เกดไหมเอายังไง
กูชอบกูชอบอันนี้ มีคนบอกย้ายแป๊บ
รู้เรื่องพี่เกดเยอะนะบอกไปก่อน
รู้ป่ะเป็นแต่คนย้ายฝั่งเว้ย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะคุณ
อย่าไปเชื่อเขาอย่าไปเชื่อเขา อย่าไปเชื่อเขา
กำลังคิดอยู่เนี่ยมีเรื่องอะไรเล่าได้บ้างเนาะ
อุ้ยจะโดนแบนหรือเปล่า
อุดรแบนเลยเหรอ
อืมเรื่องพี่เกด
กูสั่ง TikTok แบนเลย เอาแล้ว TikTok
มามาอยู่นี้มาอยู่นี้
สมมุติถ้าเกิดว่าเราพูดเรื่องพี่เกตเนี่ยจะออกของกระแสเลยปะ
รู้ป่ะ
ออกได้
การแฉความการแฉความลับเพื่อนอ่ะ
พี่หนุ่มกรรชัยพี่พี่
พี่หนุ่มกรรชัยต้องรู้อ่ะ
พี่หนุ่มกรรชัยนี่ต้องต้องเรียกเลยปะ
การแฉความลับเพื่อนอ่ะ จะโดนแบนเอานะ
แต่พี่หนุ่มกรรชัยต้องเรียกคู่กรณีมาหลายคนหน่อยนะ
คุณโดเรมอนขอบคุณมากคุณสมหญิงคุณฝนคุณทราย
อยากให้พี่เกดออกโหนกระแสหรือเปล่าเดี๋ยวเล่าเลย
ไม่ไม่ไม่โฟมมันไม่ไปถึงนั้นสิ
อ๋อ
คู่กรณีนี่นั่งนั่งเต็มโต๊ะวงกลมเลย
คู่กรณีเรียงเต็มโต๊ะวงกลมอะ
ทนายบอกว่าอ๋อช่วยไม่ได้แล้วครับกรณีนี้
ไม่มีใครเป็นทนายให้จริงแพ้ทุกคดี
อย่าย้ายอย่าย้ายอย่าย้ายอยู่ต่อไปอยู่ต่อไป
เออชอบชอบชอบ
โอ้โหไม่รู้จะเถียงอะไรเลย ขอบคุณหมี นะฮะ
อยากเอาเรื่องไหมอยากเอาเรื่องแมตช์นี้ขอชนะหน่อย
ลูกคุณ love thank you คุณแอตตี้คุณยุ้ยมา
มาใครอยากใครอยากฟังใครพร้อมฟังมาเลย
ขอบคุณหน้าต่างเออ หาอะไรกินวะ
ขอบคุณเฮ้ยแม่อุ้ยขอบคุณครับ
อุ้ยขอบคุณกาแล็กซี่
ไอ้ตุ้ยตะลุยกิน
เอ้ยอ๋อกาแล็กซี่วันนี้
ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณหมวกฮิปฮอปจากคุณออยคุณออยขอบคุณมากนะคุณส่งให้ผมหลายที
มันจะ ครึ่งสามสิบวีแล้วนะ
พี่เกสพี่เกสพี่เกสแล้วเมื่อกี้มันมีคอมเมนต์ในนี้เว้ยตลกมากเลยเขาบอกว่าอุ้ยแล้วทำไมปิดข่าวได้นานขนาดนี้ครับ
ฟังขอบคุณสำหรับของขวัญชิ้นแรก นี่ขอบคุณกาแล็กซี่จริงเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไม่ได้ปิดข่าวอะไรอย่าเข้าใจผิดไม่ได้มีอะไรเลย เออผ้าไม่ได้ซักแล้ว
อีกยี่สิบวิ คุณสุพรรณีขอบคุณ
เออคุณการ
เขาบอกว่าย้ายเขาบอกว่า
ค่ะ
เออ
ย้ายจากห้องนู้นมา
คุณค่ะอุ้ยมังกร
ย้ายมาทางนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟัง
โอ้มังกรมา
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยผมอยากได้มังกรอ่ะอยากฟังจากปากพี่เกตสักวัน
อยากฟังไหมเร็วอีกนิดเดียวได้เลยหนึ่งเรื่องหนึ่งเรื่องเอาไหมขอขอ
การดังโอ้ ตัวมี ปาวานมา
ไม่เขาคูณสองเว้ย เขาคูณสามแล้วปะ
เฮ้ยคุณปาวาน
ไม่ใช่
ชนะสามครั้ง
มันชนะสามครั้ง
เฮ้ยเฮ้ยย้อนดูได้ป่ะปาวานอ่ะใครส่งปาวานย้อนดูปาวานได้ป่ะ
พี่เจได้ปลาวาฬเหรอ
นี่ไงนี่ไง
เออ
เนี่ย
คุณไนซ์
คุณไนท์คุณไนท์
คุณไนซ์ลี
คุณไนซ์ซีรีสามหนึ่ง
เจมเซมมาไม่ทันน่ะ
ขอบคุณปาวานนะครับ
เซมบอกให้ไปเรียกฟิวมา
ขอบคุณมาก
จะได้ช่วยกันหน่อย
เหนื่อยว่ะ
โอ๊ยอดอดรู้ความลับพี่เกดเลยอ่ะ
เมื่อวาน
ก็แต่อยากเล่าได้ปะแต่ว่าอยากแต่ว่าอยากเล่าได้ไหมพี่เกศต่อให้แพ้ก็อยาก
ไม่มี ไม่ได้มีอะไร
ไม่เอาไม่เอาไปไว้รอบหน้า
เล่า
เล่าได้แต่แบบเล่าที่ที่ที่กูแบบอุ๊ยที่กูไม่ได้
ทุกเรื่องมันยากหมดเลยในการเริ่ม
เออเอออย่าไปเล่าเลย
<laughs>
เออ นะโอเคทุกคนพี่เกดลืมซักผ้าไม่ได้ลืมครับติด TikTok อยู่ ขอบคุณมากนะ
เดี๋ยวค่อยนัดกันใหม่เดี๋ยวค่อยนัดกันใหม่รอ
โฮมเกมเดี๋ยวว่ากันใหม่ถ้าถ้าจะเล่นก็
รอพี่บอยหายโดนแบน
ก็ค่อยนัดกันรอบอยหายโดนแบนก่อน ขอบคุณมากสำหรับทุกของขวัญในวันนี้ ขอบคุณสำหรับ
ขอบคุณนะคะทุกคน
ของขวัญเมื่อวานด้วยเดี๋ยวไปซักผ้าก่อน
ขอบคุณพี่เกด้วยนะคะ ช่วงเช้าสนุกมาก
เออ
ขอบคุณทุกคนครับ
นี่สดๆเลยนะเฮ้ยเจมส์ bye bye นะ โฟม bye bye
บายเจอกันขอบคุณทุกคนนะ
มาครับเฮีย
สวัสดีคุณจารุวรรณชนานินา
คะไว้เจอกันใหม่
โอเค โฟม bye bye นะ